นี่เป็นหนังสยองขวัญวัยรุ่นป๊อปคอร์นที่ดูเพลินเป็นอย่างยิ่งครับ อีกทั้งจังหวะการดำเนินเนื้อเรื่องของหนังที่ต้องบอกว่าเข้ามือผู้กำกับมากๆครับ และนี่คือรีวิวและพูดคุยสั้นๆกับ ATTACK 13 วิญญาณเลขที่ 13 ฮะ สวัสดีทุกท่านที่กดเข้ามาชมรีวิวคลิปนี้นะครับ นี่คือช่องหนังหยองโปรเจกต์ครับ ช่องที่จะเน้นพูดคุยรีวิวกันเกี่ยวกับเรื่องราวของหนังผีหนังสยองขวัญหนัง horror นะครับ ถ้าใครกดเข้ามาดูคลิปแล้วคุณชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ก็ได้ครับ ต้องบอกว่านี่เป็นหนังเรื่องแรกเลยครับ เป็นหนังเดบิวต์เลยฮะ เปิดตัวค่ายหนังน้องใหม่ครับ อย่าง 13 Studio ที่มีหัวเรืออย่างผู้กำกับที่เรารู้จักฝีไม้ลายมือของเขากันเป็นอย่างดีครับ นั่นก็คือพี่คุ้ยทวีวัฒน์หรือพี่คุ้ยธี่หยดนั่นเองฮะ ความพิเศษของ ATTACK 13 ครับ ไม่เพียงแต่จะเป็นหนังเรื่องแรกที่เปิดตัวค่ายนี้เท่านั้นฮะ พี่คุ้ยยังลงมือกำกับหนังเรื่องนี้ด้วยตัวเองด้วยนั่นเองฮะ ATTACK 13 ครับเป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าจิน ที่ย้ายโรงเรียนเข้ามาเรียนกลางเทอม และได้เจอกับขาใหญ่ประจำโรงเรียนครับนั่นก็คือบุษบานั่นเองครับซึ่งบุษบาเนี่ยครับเขาก็จะเป็นเด็กที่ชอบข่มเหงรังแกคนอื่น เป็นเด็กชอบแกล้งคนอื่น ชอบบูลลี่คนอื่น จนจินเนี่ยครับพยายามออกตัวเพื่อปกป้องเพื่อนจากการกระทำของบุษบา จนตัวเธอเองเนี่ยครับตกเป็นเป้าเพ่งเล็งของบุษบาไปด้วยฮะแต่แล้ววันหนึ่งฮะบุษบากลับฆ่าตัวตายอย่างเป็นปริศนาฮะหนำซ้ำครับวิญญาณของเธอยังได้กลับมาหลอกหลอนและหมายมั่นที่จะเอาชีวิตจินและกลุ่มเพื่อนด้วยนั่นเองครับต้องบอกว่าในครึ่งแรกของเรื่องเนี่ยมันจะเน้นไปการที่จะปูเรื่องราวต่างๆเสียมากกว่า จะพาเราไปรู้จักกับตัวละครหลักนะฮะอย่างบุษบาแล้วก็จินเนี่ยครับแต่มันก็เป็นการรู้จักแค่เพียงผิวเผินนะครับหนังไม่ได้พาเราลงลึกไปสำรวจอะไรเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราเห็นในช่วงแรกเนี่ยครับมันก็เลยเป็นมันมีความเป็นแบบว่าหนังวัยรุ่นหนังในรั้วโรงเรียนปัญหาชีวิตเด็กสาวม.ปลายที่มันก็ไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญไปมากกว่าการทะเลาะกันในกลุ่มเพื่อนการบูลลี่กันการแกล้งกันการอิจฉาริษยากัน มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยครับไม่ค่อยรู้สึกว่ามัน connect กับผมมากนักสักเท่าไหร่ในช่วงแรกของเรื่องจนผมพาลคิดไปว่าแบบเฮ้ยนี่เรากำลังนั่งดูอะไรอยู่วะเนี่ยจนกระทั่งครับจนกระทั่งการตายของบุษบานั่นแหละครับหนังก็เหมือนเริ่มจะเข้ารูปเข้ารอยเป็นจังหวะที่เราคุ้นเคยเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยจากฝีไม้ลายมือของพี่คุ้ยมากขึ้นมันเหมือนกับว่าเราได้ไปกินแบบว่านี่แหละครับรสชาติเดิมของร้านอาหารที่เราชอบกินประจำอะฮะเช่นเดียวกับจังหวะสยองขวัญในเรื่องที่ต้องบอกว่า ในช่วงแรกมันจะรู้สึกว่ามันจะเป็นการไต่ระดับที่ค่อยๆพีกไปเรื่อยๆค่อยๆพีกไปเรื่อยๆจากตอนแรกที่ดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนเฮ้ยมันไม่น่าจะมีอะไรมากครับก็ได้เล่นท่ายากขึ้นเรื่อยๆมีการ create shot หรือว่า งัดวิชาหลอกผีที่พิสดารมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันทำได้ดีมากๆฮะตรงนี้ มันมีซีนถ้าใครไปดูมาแล้วครับ มันจะมีซีนของ ป้าภารโรงนะครับ มันจะมีซีนของคุณป้าภารโรงในห้องน้ำที่ผมต้องบอกว่าทำมาได้น่าขนลุกมากๆเลยนะ แล้วผมให้ซีนเนี้ยมันโคตรน่ากลัวสำหรับหนังเรื่องนี้เลยครับ รวมถึงฉากการตายของตัวละคร ต่างๆในเรื่องครับ มันมีกลิ่นของความเป็น Final Destination อยู่นิดๆนะครับ มันให้ไว้ใกล้เคียงนั้นเลยครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้ครับ นั่นก็คือมุกตลกที่ไม่ถูกที่ถูกเวลาครับ มุกตลกที่ถูกใส่เข้ามาในเวลาซีเรียส ซึ่งเราจะเห็นลายเซ็นความเป็นพี่คุ้ยชัดเจนในสิ่งเนี้ย แล้วในหนังเรื่องนี้มันก็จะมีมุกตลกซีเรียส มุกตลกหน้าตายเนี่ยครับอยู่ตามรายทาง ซึ่งเอาจริงๆบริบทในหนังมันไม่ได้ตลกอะแต่ก็สุดท้ายก็ให้ตัวละครเนี่ยสามารถพูด dialogue หรือว่าสร้างสถานการณ์ที่มันเป็นตลกร้ายเป็นตลกซีเรียสขึ้นมาได้ ตรงจุดเนี้ยมันเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้หนังดูมีสีสันขึ้นครับแม้ใน part หลอกผีมันจะมีจังหวะที่ทำได้ดีพอสมควรครับแต่ในส่วนที่มันไม่ smooth มันก็คือในเรื่องของเนื้อเรื่องของมันหรือว่าทิศทางของหนังที่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยได้ชัดเจนมากนักครับหนังจะไปแตะเรื่องของไสยศาสตร์ ก็ไม่ได้ไปพูดถึงในเชิงลึกมากนักครับหนังจะไปมันมีช่วงหนึ่งของหนังครับที่กลุ่มตัวละครเนี่ยครับเขาเถียงกันเขาเริ่มหา imposter ว่าคือแบบเหมือนโทษกันเองแล้วว่าแบบเฮ้ยแกเป็นคนทำหรือเปล่าหรือว่าแกวันนั้นตอนช่วงนั้นแกไม่อยู่แกต้องเป็นคนทำแน่เลยมันเริ่ม set up ความไม่ไว้วางใจในกลุ่มเพื่อนขึ้นมาซึ่งตรงเนี้ยผมว่าเฮ้ยมันเริ่มทำได้ดีนะมันเหมือนแบบเฮ้ยมันมีอะไรให้เราลุ้นให้เราขบคิดให้เราคอยจับสังเกตแต่สุดท้ายครับหนังก็ไม่ได้เล่นส่วนนี้เลยนอกจากแบบว่าถูกทิ้งไว้แบบใส่มาแล้วมันก็จบไปมันคืออะไรรวมถึงการ วาง เรื่องราวหรือวาง hint ต่างๆที่ดูจะเป็นการจงใจหลอกเราไปผิดทางมากจนเกินไปนั่นเองครับอย่างเช่นในเรื่องราวของไอ้ผีบุษบาเนี่ยครับ ทำไมมันถึงจะต้องออกมาหลอกออกมาจะฆ่าคนกลุ่มนี้ด้วยทั้งๆที่ตอนที่มีชีวิตอยู่อ่ะเอ็งก็แกล้งเขาแล้วพอเอ็งตายเป็นผีแล้วทำไมเอ็งต้องมาจะเอาชีวิตเขาอีกอะครับอันนี้มันเป็น question mark ใหญ่ๆตลอดเวลาที่ผมดูในหนังซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันไม่ make sense นะครับมันจะต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างมันจะต้องมีเหตุอะไรที่มันเกิดตรงเนี้ยดังนั้นนะครับช่วงเหตุที่มันหายไปเนี่ยครับ มันก็เลยดูเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ที่ดูมันจงใจที่จะหยิบทิ้งไปจงใจที่จะไม่ได้เล่าถึงแต่สุดท้ายแล้วครับพอเฉลยขึ้นมาจริงๆว่าอ๋อจริงๆแล้วครับ ไอ้กลุ่มตัวที่ผีบุษบาเนี่ยครับแค้นกลุ่มตัวเอกกลุ่มของนางเอกกลุ่มของจินเนี่ยครับแล้วพยายามจะกลับมาเอาชีวิตนั่นก็เพราะว่าทุกคนนะครับ ทั้งจินเองแล้วก็ เพื่อนในกลุ่มมีส่วนครับในการเสียชีวิตของบุษบา ซึ่งมันเป็นอุบัติเหตุจงใจอะไรก็ตามแต่ครับ ดังนั้นนะครับตรงจุดเนี้ยมันพอมันเฉลยขึ้นมา มันเป็นการทิ้งคำใบ้ทิ้ง hint ทิ้งช่องว่างไว้มากจนเกินไป มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้เฉลยตรงเนี้ยมันไม่ได้ว้าวมากเท่าที่ควรครับ แต่ไอ้ที่มันว้าวจริงๆ มันคือการซ้อนอีกชั้นหนึ่ง นั่นก็คือการซ้อนแรงจูงใจและใครที่มันเป็น last boss ตัวจริง ผมก็เริ่มเข้าใจขึ้นมาว่า อ๋อ ที่เขาจงใจให้เราไปทางนั้น มันก็เป็นการหลอกเราอีกทีเหมือนกัน ให้เราไปโฟกัสกับไอ้สิ่งที่มันหายไปที่ผมบอกอะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไร แล้วพอมาเฉลยตรงนี้ปุ๊บ แต่จริง ๆ แล้วครับ นี่มีซ้อนอยู่อีกขั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งไอ้ล็อกสุดท้ายที่ถูกกักไว้เนี่ยครับ มันเป็นอะไรที่มันพยายามคิดหาเหตุผลไม่ได้เลยอะครับ คือในเรื่องพอมันเฉลยทุกอย่างแล้วว่าผีบุษบากลับมาตามล่าพวกจินทำไม แล้วพอมันเฉลยว่าใครอะครับเป็นคนปลุกผีบุษบาขึ้นมา แล้วหวยอะครับมันไปออกที่1คนในกลุ่มเนี่ยแหละครับ ที่โดนบุษบาแกล้งเหมือนกัน นั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าหงส์ซึ่งตลอดเวลาทั้งเรื่องอะครับเราไม่เคยคิดสงสัยตัวละครนี้เลย แล้วพอมาเฉลยว่าเป็นตัวละครเนี้ยครับ มันก็มีคำถามขึ้นมาอีกว่า แล้วทำไมอะผมพยายามคิดคำถามคิดแบบตั้งคำถามว่าแบบ แล้วทำไมทำไปทำไม แม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายก่อนที่มันจะเฉลยแรงจูงใจจริงๆอะผมมืดแปดด้านเลย ผมไม่รู้เลยว่าแบบเฮ้ยมันจะยัดแรงจูงใจอะไรมาให้ตัวละครนี้ได้วะ แล้วสุดท้ายอะมันกลายเป็นว่า ตัวละครเนี้ยครับ ตัวละครหงส์เนี่ยครับเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็น Masochist อะครับคือเขาชอบแบบเขาชอบความรุนแรงเขาชอบการโดนกลั่นแกล้งเขาชอบที่จะโดนใช้ความคนอื่นกดขี่โดนคนอื่นใช้ความรุนแรงอะซึ่งการมีอยู่ของบุษบาที่เป็นคนบุลลีคนอื่นนะครับทำให้เขาแบบรู้สึกดีรู้สึกชอบรู้สึกแบบว่าชอบ feeling แบบนี้ชอบในตัวบุษบาซึ่งเฮ้ย มันเป็นเหตุผลที่แบบว่า ผมนึกไม่ทันน่ะแล้วมันคิดไม่ออกด้วยมันคาดไม่ถึงว่ามันหนังมันจะมา way เนี้ยครับแล้วมันกลายเป็นว่ามันเอาคนดูอยู่อะซึ่งไอ้จังหวะความเป็นแอกชันสยองขวัญเนี่ยครับมันได้ทำได้ดีตามมาตรฐานอยู่แล้วล่ะครับมันเป็นหนังที่ดูเพลินมากๆแล้วก็หนังมีจุดมุ่งหมายในการเล่าเรื่องที่ชัดเจนว่าโอเคหนังจะเริ่มจากนี้แล้วเล่าเรื่องใครเป็น step ไป1 2 3 4ฉันจะเฉลยตรงนี้แล้วฉันจะซ้อนตรงนี้ อะไรประมาณนี้ครับมันจะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปไอ้ตรงเนี้ยแข็งแรงมากแต่ในจุดที่ผมรู้สึกว่ามันขาดตกบกพร่องหรือว่าตกหล่นไปบ้างนี่คือเรื่องราวระหว่างทางที่มันดูเร่งรีบไปสักนิดหนึ่งมันยังดูขาด detail อะครับคือหนังไม่ได้พาเราไปสำรวจในเรื่องของการบุลลีอะครับคือหนังหยิบประเด็นการบุลลีมาเป็นแก่นของเรื่องการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนอะไรอย่างงี้แต่หนังก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมากพอที่จะพาเราไปสำรวจว่า จิตใจของคนที่บูลลี่เขาเป็นยังไงทำไมเขาโตมาเป็นเด็กแบบนั้นเขาทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรหรือแม้กระทั่งคนที่โดนทำไมถึงยอมทำไมถึงไม่สู้กลับมีเหตุผลอะไรโดนข่มโดนอะไรยังไงไหมต้องเติบโตมาแบบไหนหนังไม่ได้เล่าจุดนี้ให้เราครับหนังไม่ได้เฉลยว่าทำไมบุษบาถึงเป็นเด็กแบบนั้นนะฮะ ถึงเป็นเด็กที่ชอบแกล้งคนอื่นถึงเป็นเด็กที่ชอบข่มเหงคนอื่น แล้วในเรื่องประเด็นของความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครระหว่างบุษบากับครูพละเองก็ดีครับรวมถึงระหว่างจินกับกันที่เป็นแฟนของบุษบาก็ไม่ได้มีการเพิ่มเติม detail อะไร ลงไปจากที่แบบว่ามีปูๆแตะๆไว้แต่ก็ไม่ได้เอ่ยถึงไม่ได้เล่าถึงนะครับรวมถึงบางช่วงของหนังนะครับที่ผมรู้สึกว่าไทม์ไลน์มันดูโดดๆมันขาดความต่อเนื่องเอ๊ะฉากนี้มันเกิดขึ้นช่วงไหนวะไอ้ฉากนี้มันเป็นอะไรยังไงตอนไหนและการเชื่อมโยงเรื่องราวที่มันยังไม่ค่อย smooth มากเท่าที่ควรครับส่วนทางด้านนักแสดงเนี่ยคือไม่นับน้องลิลลี่ครับที่รับบทเป็นผีบุษบาเพราะว่าเกือบครึ่งเรื่องน้องต้องถูกจับแต่งหน้าแล้วก็ acting ยิ้มแบบผีเป็นผีมาหลอกอะไรอย่างงี้ครับก็ดูเหมือนน้องอาอายนี่ก็จะเป็นคนแบกเรื่องไว้ซะส่วนใหญ่แต่ส่วนตัวเนี่ยครับผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ของไอ้ผีบุษบาของน้องลิลลี่เท่าไหร่ผมรู้สึกว่าดีไซน์มันน่ากลัวได้มากกว่านี้ <laughs> คือผมรู้สึกว่าดีไซน์ผีในเรื่องนี้ครับไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้าถามผมนะครับว่าผมรู้สึกอย่างไรกับหนังเรื่องนี้เฮ้ย ผมชอบมันนะผมอยู่ในฝั่งที่ค่อนข้าง enjoy กับการดูหนังเรื่องนี้ครับแม้มันจะต้องมองข้ามไอ้จุดตกหล่นข้อบกพร่องอะไรไปบ้างแต่หนังเรื่องนี้เหมือนผู้กำกับอย่างพี่คุ้ยเนี่ยครับเขารู้มือเขารู้จังหวะของตัวเองดีเขารู้ว่าจังหวะไหนควรวางอะไรจังหวะไหนควรเหยียบคันเร่งจังหวะไหนควรที่จะผ่อนหรือว่าจังหวะไหนควรซัดหมัดฮุกใส่คนดูซึ่งมันทำได้แม่นมากๆในหนังเรื่องนี้มันก็เลยเป็นหนังที่รู้สึกว่ามันดูเพลินนะแล้วก็สนุกไปกับระหว่างทางของมันแต่พอดูจบแล้วครับมันก็จบไปเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันผูกพันกับตัวละครอะไรมากมายนักนั่นเองครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเป็นการรีวิวในแง่มุมของผมนะครับส่วนใครที่ไปดูมาแล้วนะครับ อยากเพิ่มเติมประเด็นไหนหรือว่าผมตกหล่นประเด็นอะไรไปสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าคุณชอบกันแล้วเจอกันในเรื่องต่อไปกับช่องหนังหยองโปรเจกต์ครับ